อ่ะครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับอยู่กับช่องหมูต้อขอชิวนะครับหลังจากฝนตกมานะครับ <laughs> ฝนตกในช่วงบ่ายๆแล้วหลังจากหวยออกมาในวันที่ สิบหก มีนานี้นะครับใครถูกหวยก็โอเคดีใจด้วยนะครับใครไม่ถูกก็งวดหน้าเอาใหม่เนาะเอาวันนี้มาเข้าเรื่องของเราเราจะพาผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะมามาชม ความสวยงามของอ่าพืชตระกูลสาย Homalomena นะครับหรือที่เราเรียกกันบ้านๆว่า เสน่ห์จันทร์นั่นเองนะครับเสน่ห์จันทร์นะครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูนะเสน่ห์จันทร์ที่ผมมีในสวนว่ามีเสน่ห์จันทร์อะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ต้นนี้ตรงข้างหน้าผมนี้ที่ผมจับอยู่นี้ก็คือเสน่ห์จันทร์นาคนะครับเสน่ห์จันทร์นาคให้ดูเต็มๆนี่คือต้นเสน่ห์จันทร์นาคนะครับสวยทีเดียวนะหลังใบก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ฝนตกเสร็จก็จะมีเปียกๆชุ่มๆอย่างนี้ทุกคนอ่า ยังไม่มีหน่อนะครับยังไม่มีหน่อก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับเสน่ห์จันทร์ในช่วงนี้เนาะก็มีคนให้ความสนใจเยอะทีเดียวนะครับก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเสน่ห์จันทร์นาคต้นนี้ผมได้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ผมไปซื้อมาจากคลองสิบห้าเนาะตั้งแต่ต้นเขาเล็กๆในราคาแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ก็เป็นหลักพันแล้วแหละนะครับโอเคถัดไปจะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับเสน่ห์จันทร์โกเมน สำหรับใครที่ยังแยกเสน่ห์จันทร์โกเมนกับแยกเสน่ห์จันทร์แดงไม่ออกทุกคนเปรียบเทียบดูฝั่งขวามือผมจะเป็นเสน่ห์จันทร์แดง ฝั่งซ้ายมือผมจะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมน ดูก้านทุกคนดูลักษณะก้านนะก้านมันจะแตกต่างกัน ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลออกจางๆหน่อยนะครับ ฝั่งขวานี้จะเป็นแดงๆดำๆลงไปนะครับเสน่ห์จันทร์แดงเนาะโอเคนี่ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับก็มีคนเขาเล่าว่านะครับไปได้ยินมานะครับก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเราพี่พี่น้องก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะเขาบอกว่าเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่มันสามารถกลายไปเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวได้แล้วก็เสน่ห์จันทร์เจ้าบุษราคำได้นะครับบุษราคำก็เป็นได้เขาว่านะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวแล้วก็เสน่ห์จันทร์บุษราคำเนี่ยสามารถกลับมาเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนได้ จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็แค่เปิดประเด็นให้พี่น้องได้ดูผมก็ไปฟังมาอีกทีนึงจากอ่าเนาะจากคลิปคนอื่นเขาเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาถามพี่น้องดูว่าอ่ะมาคอมเมนต์กันดูว่าใช่หรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็น อ่าเสน่ห์จันทร์อะไรไม่รู้ของพี่เขาเขามาฝากไว้นะครับพี่ข้างบ้านนะครับก็อ่า ไม่รู้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำหรือเปล่าถ้าผิดอะไรถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าหลังใบจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะใบเนาะอ่า อ่าถัดไป อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์แดงที่ผมบอกเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมให้ดูฟอร์มกอเขา อ่าอันนี้เป็นฟอร์มกอเขาก็จะมี หน่อเต็มออกมาเลยเป็นแยกเดี๋ยวต้องแยกหน่อแล้วนะครับเพราะว่าหน่อน้องเขาเยอะแล้ว เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถัดไปก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ก็สวยมากๆเลยนะครับทุกคน ก็เป็นที่นิยมกันเหมือนกันเลยนะครับอ่าก็ราคาก็ใช้ได้เลยนะเสน่ห์จันทร์ขาวนี่นะถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมก็ตัดใบเขาทิ้งด้วยเพราะว่าใบเขาออกแบบเออแบบเหลืองๆหน่อยเนาะ ก็ตัดทิ้งแล้วเวลาตัดเนี่ยนะมันก็จะหอมมากๆเลยนะครับเสน่ห์จันทร์เนี่ยทุกเสน่ห์จันทร์เลยนะแต่จะมี กลิ่นหอมที่แตกต่างกันหน่อยจะไม่ค่อยเหมือนกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มีกลิ่นเหมือนกันแต่กลิ่นที่หอมที่สุดเขาคิดว่าเขาบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์หอมแล้วก็เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับว่าจะกลิ่นหอมมากๆเลยผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน นะครับถ้าใครมีเสน่ห์จันทร์ มหาโพธิ์หรือเสน่ห์จันทร์หอมก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะว่าเออมันหอมจริงๆมากไหมมันหอมยังไงเออคอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็ดีนะครับอันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวป่าทุกคนที่ผมจับอยู่นี้นะไปได้มา ให้น้องไปขุดอ่าในป่ามาให้นะครับก็ให้น้องไปสองร้อย <laughs> ก็นานแล้วนะครับนี่ก็ตัดใบทิ้งไปเหมือนกันนะครับ นี่เสน่ห์จันทร์เขียวป่านะเหมือนจะเลี้ยงเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งก็ออกเป็นริ้วๆอย่างนี้ หรือหรือกลายไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะเป็นตระกูล Homalomena อีกชนิดหนึ่งที่ผมหาชื่อตั้งนานสุดแล้วผมได้ชื่อมาแล้วนะครับตอนแรกไม่ไม่รู้ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ไหมอยู่ในวงเดียวกันไหมนะครับ ก็คือต้นนี้ทุกคนนี่อยู่ตรงนี้ ต้นนี้ก็คืออยู่ใน อ่าตระกูล Homalomena หรือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวงของอาราเคสเนาะชื่อผมไปศึกษามานะครับแล้วก็เขามีชื่อว่าพัดโบกริ้วทองนะครับพัดโบกริ้วทองซึ่งเป็นตระกูลเดียวกันกับตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับแต่เขาไม่ได้ ชื่อขึ้นต้นว่าเสน่ห์จันทร์นะครับซึ่งลวดลายของเขานี่สวยงามมากนะทุกคนสวยงามมากๆเลย นี่ นะครับ สวยสุดๆเลยแล้วก็ มีหน่อแล้วด้วยนะครับมีหน่อแล้วด้วยนี่ ที่ผมไปศึกษามาเขาบอกว่า ไอ้พืชตระกูลนี้นี่มันหายากมากหายากมากแล้วก็เป็นพืชที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะทุกคนนะครับพืชที่ใกล้สูญพันธุ์แบบนี้ทุกคนต้องหาไว้นะต้องมีติดไว้นะครับ <laughs> ต้องหาไว้นะครับผมก็ยังไม่ได้อ่ามีหน่อมีอะไรเยอะแยะมากยังไม่ได้ลงกระถางเนาะเดี๋ยวเอาไว้ถ้า ผมทำจำนวนได้เยอะก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอีกทีนึงนะถ่ายคลิปลงให้พี่น้องดูแล้วกันนะครับว่าเออพร้อมที่จะจำแนกแจกจ่ายหรือ แบ่งปันเพื่อนๆแล้วนะครับโอเคนี่ก็มีอยู่แค่นี้นะพาพี่ๆน้องมาดูนะครับมาดูอ่าว่าไอ้เสน่ห์จันทร์ของผมนี่เป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้นี่เขาฮิตกันเหลือเกินก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องให้ดู ก็มาแบ่งปันความรู้ด้วยแล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นด้วยนะครับก็เป็นยังไงก็ค่อยมาว่ากันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยใครที่ดูคลิปของผมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะขอบคุณมากๆก็ไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมูต้อขอชิลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ <laughs> ให้ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน